สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มา มาพ้อกันคือเก่าครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal มาเบิงหลังฝนตกไปครับ ฝนตกไป บ่ดนเท่าใดพี่น้อง แต่ว่าก็หลายเติบอยู่ เนาะมาเบิงต้นข้าวว่าจะเป็นสภาพแบบไหนมันล่มบ่แน่ๆครับ อ่ามาเบิงแล้วปรากฏว่า เอ่อข้าวบ่มีล่มพี่น้อง อืมข้าวบ่มีล่ม โดยเฉพาะหม่องนี้ข้าวมันสูง อ่าพ่อใหญ่กานต์ก็ย่านข้าวมันล่ม มาเบิงแล้วข้าวมัน กำลัง ออกรวงเบิดแล้วจะพร้อมกันเบิดแล้วหม่องนี้เนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเป็นห่วงว่าข้าวมันจะล่มเนาะข้าวมันก็บ่ล่มพี่น้อง อืม ผีเสื้อ อ่า <laughs> ชมผีเสื้อไปนำพี่น้องเพื่อความสวยงาม นี่ครับข้าวกำลังตั้งรวงเนาะกำลังออกรวง ตั้งรวง เมื่อนี้พ่อใหญ่กานต์ จะมาเปรียบเทียบให้ให้เบิ่งน้ำแน่ๆครับพ่อใหญ่กานต์จะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งน้ำระหว่างนาสองแปลงเนาะอันนี้นาพ่อใหญ่กานต์ครับนี่นาพ่อใหญ่กานต์ เบิ่งเข้าพ่อใหญ่กานต์ติละ นี่ครับวันวัน อ่านาวันนาวันข้าวเจ้าดอครับนาวันข้าวเจ้าดอ นี่ครับ มาเห็นของจริงเลยมาเห็นของจริงเลยครับนี่ นี่ครับรวงข้าวพ่อใหญ่กานต์หลังจากใส่ปุ๋ยเปิดเอ่อใส่ใส่ปุ๋ย สูตรระเบิดรวงข้าวเนาะครับเนาะโอ้พ่อใหญ่กานต์ก็คือเว้าผิดเว้าถึก พ่อใหญ่กานต์เว้าผิดเว้าถึกก็ขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อพ่อใหญ่กานต์บ่ได้เอาไปตัดต่อเนาะ อ่าพ่อใหญ่กานต์เอาไปลงก็ไปลงแบบแบบสดๆเลยนะครับเอาไปลงแบบสดๆเลย อ่า พ่อใหญ่กานต์ถ่ายกลับไป ใส่เพลงใส่หยัง เสร็จแล้วก็เอาลงเลยบ่ได้ไปตัดต่อออกเนาะ อืม ถ้าเว้าย้อนไปย้อนมาก็ขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ครับนี่ เห็นบ่ รวงข้าวครับรวงข้าว เออรวงข้าวครับ ข้าวเจ้าดอครับข้าวเจ้าดอ นะครับเนาะพ่อใหญ่กานต์กะไว้วันที่สิบห้าบ่เกินวันที่สิบห้า สิบห้าตุลานี่น่าจะออกพร้อมกันเบิดแล้วพี่น้องข้าวก็กำลังจะก้มเนาะวันที่สิบห้าตุลา อันนี้นาพ่อใหญ่กานต์เนี่ย แปลงนี่นาพ่อใหญ่กานต์ นะครับเนาะเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เปรียบเทียบให้เบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับ พ่อใหญ่กานต์ใส่ปุ๋ยนี่ตั้งแต่สูตรเริ่มต้นนี่มันเป็นสูตรของพ่อใหญ่กานต์เนาะ อ่าสูตรเริ่มต้นก็มีสูตรของ อ่าการให้ข้าวแตกกอกอใหญ่นะครับเลี้ยงลำต้น เลี้ยงใบทรงทรงต้นเนาะครับเนาะเลี้ยงหากให้ให้มันมั่นคง นี่พ่อใหญ่กานต์ใส่นะครับเนาะ พอปุ๋ยรอบสองก็ใส่ปุ๋ยสูตร ระเบิดรวงข้าวเนาะครับเนาะเพื่อที่จะเอาหมากเอาง่วง ให้ข้าวมัน เต็มมันตรงนะครับเนาะ นี่พ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งส่วนอีกแปลงหนึ่งครับอันนี้เป็นคันแทแดนกลางครับเนี่ย อีกแปลงหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี่เบิ่งพี่น้อง แตกต่างกันเลยครับเนี่ย แตกต่างกันเลย ซึ่งหน้ามองนี่นะครับซึ่งหน้ามองนี่ อ่ามันอยู่ต่ำมันอยู่ต่ำกว่าหน้าพ่อใหญ่กานต์เด้ที่จริงว่าน้ำมันจะหลายพร้อม อืมน้ำมันจะหลายพร้อมเนี่ย แต่น้ำ น้ำก็มีอยู่พี่น้องช่วงนี้ฝนมันตกหลายมันก็จะมีอยู่แต่มีบ่หลาย เออ เจ้าของหน้าเพิ่นน่าจะยากกับเวียกกับงานอย่างอื่นจักเนาะเพิ่นบ่ได้มาอัดน้ำคันแท้ไว้หลายๆ เออแต่ของพ่อใหญ่กานต์พ่อใหญ่กานต์มาซุมื้อแล้วหน้าพ่อใหญ่กานต์เนาะ ไปทุกหม่องปะแล้วก็มาซุมื้อมื้อละสองเที่ยวพุ่นล่ะพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดหน้าเนาะ อืมถ้าฝนตกก็ฟ้าวมาเบิ่ง คันแท้เจ้าของครับ อันนี้ เบิ่งครับเนี่ยหญ้ามันหลายพี่น้อง อันนี้เพิ่นคุมหญ้าเด้เนี่ยเพิ่นพ่นยาคุมหญ้าพร้อม แต่ว่าหญ้าก็หลายพี่น้องเนี่ย วานเพิ่นวานวานวานล่ากว่าพ่อใหญ่กานต์เด้ พ่อใหญ่กานต์วานวันที่เก้าที่สิบพฤษภา ของเพิ่นนี่วานประมาณ หลังวันประมาณวันที่ยี่สิบห้าวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบ อ่าประมาณวันที่ยี่สิบพฤษภา ก็บ่ห่างกันหลายครับประมาณสิบกว่ามื้อ อ่าประมาณสิบกว่ามื้อพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งต้นข้าวติล่ะ นี่แหละครับเบิ่งต้นข้าวติล่ะสลอสแลครับเนี่ย นี่ครับการใส่ปุ๋ยนี่สำคัญที่สุดพ่อใหญ่กานต์ถึงบอกว่าสำคัญที่สุดเลยเนาะการบำรุงต้นข้าวอันนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นสูตรเริ่มต้นเพิ่นก็ใส่ยูเรียเด้อครับเนี่ย ใส่ก็ใส่บ่หลายพี่น้อง นะมันใส่ไปใหม่ๆเจ็ดมื้อเจ็ดมื้อสิบมื้อแรกมันก็เขียวงามอยู่หรอกพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้เลี้ยงลำหากมันบ่ได้เลี้ยงลำต้นเนาะมันบ่ได้ส่งต้นส่งหาก อืมเข้ามันเลี้ยงแต่ใบ พ่อใหญ่กานต์คิดจังซั่นเด้เอาตามความจริงเนาะเอาตามเว้าตามความจริงพี่น้อง เออเฮาบ่ดราม่ากันดอกเนาะเอาตามความจริง เนาะ อันนี้ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นเพิ่นก็ใส่ยูเรีย นี่ครับนี่ ใส่ยูเรียเป็นเบิดเป็นเกือบทุกไฮ่เลยเด้พี่น้องเป็นปุ่นยาวไปพุ่นพี่น้องหน้า นางามดิพี่น้องนานาแปลงนี่ถือว่างามอยู่งามเติบอยู่ครับเพราะมันอยู่ต่ำพร้อม อืม มันรับน้ำจากนาพยาการไปพร้อมเด้นานาหมองนี่เนาะ นาพยาการก็ซึมเนาะ ซึมลงหมองนี่เนาะครับเนาะ นี่พยาการจะพาไปเบิ่งอีกหมองหนึ่งเด้อ อ่าว่าพยาการถ่ายเฉพาะหมองมางามของเพิ่นบ่แน่ บ่แม่นเด้พี่น้อง <laughs> นี่นาหมองนี่ก็คือกันนี่เบิ่งครับนี่เห็นบ่ อืมหน้าไฮ่นี่ก็คือกัน เออหน้าไฮ่นี่ก็คือกัน เบิ่งรวงข้าวพี่น้อง เห็นรวงข้าวบ่ นี่ครับรวงข้าวเพิ่น นี่ครับ ปุ๋ยที่เพิ่นใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวหรือปุ๋ยรอบสองหรือว่าปุ๋ยหมากบ้านเฮานี่เพิ่นก็ใส่ยูเรียแต่งหน้าพี่น้อง ใส่เพิ่นก็ใส่แบบรวยๆใส่บ่หลายคือกันนั่นแหละ อ่าตามสูตรของเพิ่นที่เพิ่นเคยเฮ็ดมานะครับตามสูตรของเพิ่นที่เพิ่นเคยเฮ็ดมา อ่ามัน บางหม่องที่มันเข้ามันงามๆมีฝุ่นมีหยังที่เขาใส่ฝุ่นใส่หยังนี่ใส่ขี้งัวใส่ขี้ควายจังซี่นี่ มันก็งามเด้พี่น้องเขาเอาปุ๋ยยูเรียแต่งหน้านี่มันก็เป็นสูตรทางวิชาการอยู่แล้วเนาะ ก็เห็นดีกับเพิ่นอยู่ครับบ่ได้ว่าเพิ่นดอกแต่ว่าบางหม่องนี่เฮาหว่านไปจังซั่นพ่อใหญ่กานต์ถึงบอกว่า ความต้องการของต้นข้าวนี่เฮาเป็นหน้าหว่านนี่มันบ่เพียงพอพี่น้อง เออมันบ่เพียงพอเพราะฉะนั้นให้หว่านตามความเป็นจริงพี่น้อง เบิ่งต้นข้าวเฮาเบิ่งสภาพต้นข้าวเฮาว่ามันต้องการอาหารประเภทไหนเนาะ นี่ถ้าเฮาใส่ยูเรียข้าวเฮาแห้งน้อยอยู่แล้วเบิ่งติล่ะนะต่ำๆอยู่แล้วบัดนี้ มันบ่ได้ส่งต้นส่งหยังเลยบ่ได้เลี้ยงรากบ่ได้เฮ็ดให้ต้นแข็งแรงเลย เนาะ เออเบิ่งนี่ก็ฮู้พี่น้องเปรียบเทียบกันเบิ่งก็ฮู้ครับเปรียบเทียบเบิ่งจังซี่ก็ฮู้เนาะ นี่นะครับต้นข้าวเพิ่นก็กำลังออกรวงคือกันพี่น้อง กำลังออกรวงคือกัน นี่ครับ หญ้าก็หลายพี่น้องเนี่ยครับ พ่อใหญ่กานต์ ถึงบอกว่าต้องชิง ชิงตามฤดูกาลชิงระยะเวลาฤดูกาลให้ได้ นะครับ รู้เขารู้เรารู้แพ้รู้ชนะไม่ใช่พูดผิดเนาะ <laughs> กันพ่อใหญ่กานต์จะว่า จะว่าว่า รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเออต้องว่าจังสี่เนาะ อ่าพ่อใหญ่กานต์ว่าผิดขออภัยหลายครับ อืม <laughs> นี่เห็นบอกครับ ของเพิ่นนี่วานล่าเด้อพี่น้อง วานล่า วานล่าจังใดก็คือ อ่าเพิ่นวานประมาณวันที่ยี่สิบพฤษภาพฤษภาประมาณนี้แหละประมาณวันที่ยี่สิบพฤษภาหลังวันที่ยี่สิบพฤษภานี่แหละประมาณนี้ วานแล้วเขาเกิดงามเด้พี่น้องเขามันเกิดงามเขานี่ยอมรับอยู่เขาเกิดงามเด้พี่น้อง เกิดมาได้ซ้ำหนึ่งนี่ อ่าเกิดมาได้ซ้ำหนึ่งนี่พี่น้องประมาณคืบหนึ่งเพิ่นเจ้าของเพิ่นก็มาเบิ่งเขา เขาตายเขาห่างพี่น้องเขาทางตายเขาทางห่างเด้ อ่าเขาทางตายทางห่าง พอตายพอพอตายพอห่างเฮ็ดจังไดล่ะครับพี่น้อง เพิ่นก็มาหว่านอีกรอบนึงนะครับเนาะเอาเอาเอาเม็ดพันธุ์เข้ามาหว่านอีกรอบนึงนี่ อ่าเอาเม็ดพันธุ์เข้ามาหว่านอีกรอบนึง หว่านไปแล้วเพิ่นก็คิดว่ามันจะเกิดบ่นี่ฝนตกมาใส่เข้าบ่เกิดคือเก่าพี่น้อง ข้าวตายบ่เนี่ย ก็เลยหาวิธีจังใดล่ะ ข้าวตายข้าวบ่เกิดเด้พี่น้องวันรอบสองก็ข้าวก็บ่เกิดเพิ่นก็เลยมาดำเอามองนี่เพิ่นดำเอาคนนี้มันตายหลายดำไปครึ่งไฮ่ครับนี่ นี่อันนี้ขนาดนาดำนะนี่ นี่ครับนี่นาดำเลยครับนี่ นี่นาดำครับนี่ เห็นบ่ นาดำนี่นี่ เออนาดำนี่ครับนี่ เพิ่นมาดำบ่นี่ดำสองคนประมาณสองคนนี่แหละมือหนึ่ง อ่าพอดำสองคนมือหนึ่งแล้ว ปรากฏว่า ตอนแล้วก็บ่ได้หว่านปุ๋ยบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ พอบ่ได้หว่านปุ๋ยพอบ่ได้เฮ็ดหยังก็มาใส่ปุ๋ยรอบสองเลยมาใส่ปุ๋ยรอบสองเลยทีเดียวเลยใส่ยูเรียพี่น้องเอายูเรียโรยหน้าแต่งหน้า อืมเอายูเรียแต่งหน้าโรยหน้า อืม มันเฮ็ดให้จังไดครับยูเรียนี่เบิ่งติล่ะครับนี่ นี่ข้าวมันเขียวข้าวมันงามมันเอิ้นโลกมาพี่น้อง เพียเลยนอนกอเลยพี่น้องเบิ่งติล่ะ อันนี้ขนาดนาดำนะครับนี่ หญ้าก็ขึ้นหลายพี่น้องโอ้ย แบบนี้ทอดใจครับนี่แบบนี้ทอดใจเข้า อืมเข้าทอดใจเลยนะครับเนาะ เออแต่ให้ข้างล่างนี่ก็จะไข่อยู่มีเป็นหม่องเป็นหม่องนะ มันก็จะไข่อยู่นี่นะ หม่องนี่ก็ไข่อยู่ได้ฝุ่นเก่าอยู่นี่ เออหม่องงามก็งามน้อยๆเนาะครับเนาะ นอกนั้นพ่อใหญ่กานต์ว่าเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดหน้าถ้าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพ่อใหญ่กานต์ให้ ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเออสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมาได้เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะพี่น้องเฮ็ดหน้าปีปีหนึ่ง เนี่ยปุ๋ยก็แห้งแพงพี่น้อง เออเพราะฉะนั้น เวลาเอาซื้อปุ๋ยเขาเลือกเบิงพี่น้องเขาเลือกเบิงดีๆตามสูตรมัน เขาซื้อปุ๋ยสำเร็จมาเนี่ย เขาเลือกเลือกเบิงตามสูตรมันว่ามาเบิงความต้องการของต้นข้าวว่าต้นข้าวเฮาต้องการปุ๋ยแบบไหน อ่าต้องการอาหารแบบไหน แล้วก็ค่อยไปซื้อสูตรที่เขาอยากใส่นะครับเนาะที่เขาว่ามันเหมาะสมกับความต้องการของต้นข้าว นะครับเนาะนี่ครับเนี่ยเทิงๆนี่เป็นนาพ่อใหญ่กานต์ เทิงๆนี่เป็นนาพ่อใหญ่กานต์ครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นของเพิ่นงามหั่นล่ะครับเนี่ย แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่มักเลยแบบนี้นี่ครับแตกต่างกันบ่เข้าพ่อใหญ่กานต์บ่มีหญ้าเด้พี่น้อง เออหญ้าก็บ่มีเข้าแน่นพร้อม เข้าแน่นแต่ว่างวงใหญ่งวงยาวเด้พี่น้อง บ่เป็นโรคพร้อมเด้ เข้าพ่อใหญ่กานต์บ่มีโรคเลยพี่น้อง บ่ได้เป็นโรคบ่ได้เป็นหยังเลยเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะไปถ่ายมองทาง ให้เทิงๆทางพูนให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ว่ามันงามมองเดียวบ่เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ไปถ่ายให้เบิ่ง นี่พี่น้อง อันนี้มองนี่นี่นะพ่อใหญ่กานต์เนาะ เบิ่งต้นข้าวกำลังจะถอกเบิดครับนี่กำลังจะถอกกำลังจะออกร่วงพร้อมกันเบิดล่ะใกล้แล้วใกล้เคียงแล้วเนาะ นานาน้ำมองนี่นะตะกี้เขายืนอยู่พูนพี่น้องพูนเขายืนอยู่ทางพูนเนาะ อ่ามาถ่ายของเพิ่นนะครับมาถ่ายของเพิ่นเปรียบเทียบหน้าแปลงนี่เนาะเปรียบเทียบหน้าอีกแปลงหนึ่งมึงติละพี่น้อง อ่ามันเป็นทุกมองเลยเด้ อืม มันเป็นทุกมองเลยพ่อใหญ่กานต์ก็บ่ได้ว่าของพ่อใหญ่กานต์งามหรือว่าเข้ามันได้หลายหรอกพี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ วันเวลามันมีสิบสองชั่วโมงกลางเว้นสิบสองชั่วโมงมีสิบสองชั่วโมง การเฮ็ดนาเฮามีเวลาซ้ำกันเด้พี่น้อง เฮาเฮ็ดนาสามเดือนก็คือสามเดือนมีเวลาซ้ำกัน หนึ่งปีก็คือหนึ่งปีซ้ำกันเนาะแต่ว่าปีหนึ่งพ่อใหญ่กานต์บ่อยากให้มันเสียเวลา บ่อยากให้มันเสียเวลาปีปีปีหนึ่งนะพี่น้อง อ่าบ่อยากให้มันเสียเวลาเป็นปีเป็นปีไปแน่ๆปีนี้บ่ได้ปีหน้าเอาใหม่แน่ๆครับ อ่าบางคนเพิ่นจะคิดจังซี่เนาะ อ่าปีหน้าค่อยเอาใหม่ปีนี้มันบ่ได้ปีหน้าค่อยเอาใหม่แน่ๆครับ อ่าพ่อใหญ่กานต์อยากจะให้ เกษตรกรเฮาชาวนาเฮาอยากได้เข้าทุกปีทุกปีครับ อยากให้มันได้เข้าแบบสมบูรณ์พูนผล อ่าทั้งอ่าทุกปีทุกปีแน่ๆครับมันจะได้บ่ขาดทุนเนาะเพราะว่า เฮาลงทุนไปหลายแล้ว ตั้งแต่รถไถตั้งแต่แรงงานเฮาตั้งแต่แรงงานคน เนาะตั้งแต่เฮามาเฮ็ดนา อ่าค่าน้ำมูกน้ำมันขี่รถมาเฮาต้องคิดเด้พี่น้อง อ่า เห็นบ่ตั้งแต่พุ่นละไอใส่ปุ๋ยเริ่มสุดเริ่มต้นใส่ฝุ่นใส่ขี้งัวมาใส่ปุ๋ยรอบสองจนมารถเก็บเกี่ยวจนมาเก็บเกี่ยวเอาเข้าขึ้นเหล่าขึ้นซ่านเนาะ เออนั่นแหละครับปีหนึ่งผ่านไปนะครับเนาะ โอ้มันได้เข้าบ่หลายเขาก็ลู่ตนเซาหน้ากันเนาะเขาก็มีหาเนี่ยพยาการถึงเฮ็ด เฮ็ดคลิปดีๆออกมาพยาการว่าพยาการเฮ็ดอ่าถึกเลยเนาะ เพราะว่าเฮ็ดคลิปแชร์ประสบการณ์จากประสบการณ์จริงของพยาการออกมา อ่าพยาการบ่ได้ไปตัดต่อพยาการบ่แม่นนักวิชาการ เนาะ พยาการความรู้เรื่องการเกษตรพยาการบ่ได้ช่ำชองเลยครับ แต่ว่าพยาการเอาจากประสบการณ์ของพยาการที่เฮ็ดมานี่ มาเล่ามาเว้ามาเล่าสู่ให้ฟัง เนาะมาแชร์ประสบการณ์กัน เออมาเล่าสู่ให้พี่ให้น้องฟังว่าการเฮ็ดนาแต่ละปีนี่เฮาบ่สมควรที่จะให้มันขาดทุนนะนะครับ อีหยังดีๆเฮาก็มาแชร์ประสบการณ์กัน ถ้าสิ่งไหนบ่ดีเฮาก็บ่ต้องเฮ็ด อ่าปีหน้าฟ้าใหม่เฮาเฮ็ดไปมันก็จะเสียพี่น้อง อืมมันจะเสียหาย เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปเฮ็ดครับ อืมบ่ต้องไปเฮ็ดแบบแบบเดิมๆเนาะลองเปิดใจเบิ่งครับ เอ่อเบิ่งคลิปพยาการแล้วก็ลองเปิดใจเบิ่งบ่ต้องบ่บ่ต้องตั้งกำแพงใส่พยาการเนาะบ่ต้องตั้งกำแพงว่ามันจริงบ่มันอีหลีบ่นะเนาะครับเนาะ เวลาเฮาเบิ่งเข้าเบิ่งจังใดเบิ่งเอาตามความจริงบ่ เนาะครับเนาะเวลาเฮาใส่ปุ๋ยก็ใส่ตามความต้องการของต้นข้าวบ่หรือว่าใส่ตามใจของเจ้าของนั่น มันตามใจเจ้าของก็เจ้าของอยากใส่หยังก็ใส่น่ะแน่ครับ บ่ได้เบิ่งความต้องการของต้นข้าวเนาะ หรือว่าเห็นหมูใส่ก็ใส่น้ำเขาแน่ๆครับ เห็นหมูใส่ปุ๋ยแบบนี้ก็จะใส่น้ำเขาแบบนี้ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งว่าของเขาโอ้ยของเขางามหว่านปุ๋ยน้อยๆมันก็งามเฮาของเฮาบ่งามบัดนี้ต้นก็เตี้ยใบก็เหลียงเจเตี้ยบัดนี้ เออเฮาไปหว่านแบบเขา มันสิได้เข้านำเขาเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเฮาเบิ่งต้นข้าวเฮาเป็นหลักพี่น้อง อันนี้อีกหม่องนึงเด้พี่น้องนี่อีกอีกหม่องนึงนี่เห็นบ่นาอีกไฮ่นึงนี่นี่ของพ่อใหญ่กานต์ติดกันนี่ อ่านี่ของพ่อใหญ่กานต์ติดกัน นะครับเนาะอ่าในของพ่อใหญ่กานต์ไฮ่ทางเทิงไฮ่ข้างล่างนี่ออกร่วงเบิดแล้วเด้พี่น้องแต่ไฮ่ถึงเทิงนี่ กำลังจะออกครับไฮ่ถึงเทิงนี่กำลังจะออก แต่ไฮ่ข้างล่างพุ่นก็ออกเบิดแล้วไฮ่ข้างล่างนี่กำลังจะออกเบิดแล้ว นี่ครับเบิ่งเข้าพ่อใหญ่กานต์ติล่ะหญ้าบ่มีเด้พี่น้อง หญ้ามีอยู่บ่แม่นบ่มีเลยมันก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันมีบ่หลายครับ นะแบบนี้แบบต้นไสเอียนเนี่ยต้นไสเอียนเพิ่นเอิ้นทางอีสานทางบ้านพ่อใหญ่กานต์ว่าต้นไสเอียนเด้ครับนี่ เออมันเป็นต้นใหญ่แต่ว่ามันบ่เท่าใดหรอกพี่น้องเฮาลกต้นนึงมันก็ออกไปเบิดละนี่ก็ประมาณต้นเดียวหั่นล่ะนี่ เออประมาณต้นเดียวหั่นล่ะ อืม นี่แหละครับ พ่อใหญ่กานต์ฝากไว้ครับเรื่องเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับเนาะปีหน้าฟ้าใหม่ก็เออเฮาก็ตั้งใจเฮ็ดให้มันดีๆ แล้วก็ลองเอา ลองเอาประสบการณ์ที่พ่อใหญ่กานต์เล่าจากแชร์ประสบการณ์ไปนี่ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ เพราะว่าปีปีหนึ่งพ่อใหญ่กานต์ก็บ่อยากให้ชาวนาเฮาเสียเวลาเนาะ ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็เฮ็ดเพื่อที่จะให้มันได้ผลผลิตนะครับพ่อใหญ่กานต์แชร์ประสบการณ์ไปก็เพื่อว่าจะให้ชาวนาเฮาอยากอยากให้มันอยากให้เพิ่มผลผลิตกันทุกคนนะครับเพราะว่าลู่ตนชาวนาเฮาเนาะฝนฟ้าก็บ่ตกต้องตามฤดูกาลอยู่แล้วตกมาก็ท่วมจังซี่ก็มีถ้าแล้งก็แล้งเข้าตายครับโอ้ยรู้ตนมาฮอดเฮาใส่ปุ๋ยเข้าเฮาสิงามมันจะได้อีแล้วมาใส่ปุ๋ยปุ๋ยก็แพงพี่น้องเวลาเฮายามขายขายก็ถูกครับโอ้ยมันเป็นสุแนวโดนบดชาวนาเฮาโดนทุกอย่างเนาะ อืม นี่แหละครับพ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์สิ่งดีๆมาให้ฟังมาให้เบิ่งให้ดูนะนะครับเนาะ อ่าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังอ่าคลิปเก่าๆพ่อใหญ่กานต์ได้เด้อครับเด้อคลิปย้อนหลังคลิปพ่อใหญ่กานต์ เข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามนะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็จะอัปเดตหาสิ่งดีๆมาแชร์ให้ประสบการณ์เล่าให้ฟังเล่าให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะจากประสบการณ์พ่อใหญ่กานต์นำการพี่น้องเนาะหรือว่าจากประสบการณ์กูรูผู้มีความรู้ก็จะไปหาคนที่มีความรู้นำนะครับเนาะในเชิงวิชาการว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันถูกบ่หรือบ่ถูกเนี่ยนะครับ อืม อ่า หลังฝนตกพ่อใหญ่กานต์มาเลยมาเบิ่งเข้า นะครับเนาะหลังมันฝนตกแล้วมาเบิ่งเข้า ก็ชื่นใจอยู่พี่น้องเขายังตั้งคือเก่าบ่มีล่มพี่น้องยังตั้งสู้ข้อคือเก่า เออพ่อใหญ่กานต์ว่าปีนี้บ่น่าจะล่มหรอกครับถ้าล่มก็ล่มบ่หลายดอก พอมันจะล่มก็ล่มมองสูงมองสูงสูงนะครับมองที่มันรถไถดุดฝุ่นดุดหยังไปกองไว้ทีเดียวนะ เออมันน่าจะล่มอยู่แบบนั้นเนาะอ่าก็บ่เป็นหยังให้มันถ้ามันกลมมันหยังแล้วก็ล่มก็บ่เป็นหยังกับผลผลิตเฮาก็ยังได้คือเก่า อืมแต่โดยมากส่วนมากแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าพยาการบ่ล่มดอกเบิ่งแล้วครับ อืม อ๋อคลิปนี้ฝากไว้เด้อครับเด้อ ครับเปรียบเทียบให้เบิ่งครับการใส่ปุ๋ยเนาะเปรียบเทียบการใส่ปุ๋ยนาสองแปลงให้เบิ่งครับ อ่าคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ก็ไปก่อน นะครับเนาะ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ